มันไม่ใช่ปลาหลามอันนี้มันพยูน พยูนหรือวัวทะเลปลาหลามมันกินทุกอย่าง
ไม่หมายถึงเนี่ย
กินปลาตัวเล็กเป็นหลัก
แล้วอันนี้
มัน
โน
เต่า เต่าตะนุ
รัตนุ
เต่าตะนุ
อันนี้ อันนี้มันจะเป็นอะไร
ปลาอะไรปลาอะไร
ปลากระ
ปลาปักเป้า
เป้า
ปลาอะไรปลาการ์ตูน
อย่างยิง อย่างยิงก็กระเป๋ายิงชุบ
แล้ว อันนี้อันนี้ เต่าอะไรอ่ะ
เต่าหัวค้อน
อย่างยิงอย่างยิงกระเป๋ายิงชุบ
กับแมงกะพรุน
ไม่
งูอะไรงูทะเล
ทะเล
งูสมิงทะเล
เนี่ย ไม่ปลา
ปลากระเบนปลากระเบน
ไม่ ไม่ นี่ปูอะไรอ่ะ
ปูนักมวย
ปูนะเบย
บีเป็นนักมวย
อ่าปูนักมวย
ปูนะเบย
อืม ปลาหมึกยักษ์
อ่ะอันนั้นนี่
หมึกโคลอซัส
อ่ะไอ้ลูกใครอ่ะ
หมึกดัมโบ้หมึกดัมโบ้
ระบบ
ปลาไหล ปลาไหลกันเตอร์
พ่อพ่อพ่อนี้พ่อนี้ พ่อแล้วนี้ประเทศอะไรอ่ะ
มหาสมุทรมหาสมุทร
มาสมุทร
มหาสมุทรแปซิฟิก
แล้วแล้วแล้วมีอันนี้ในขวดใครอ่ะ
แปซิฟิกเป็นหิน
พ่อ
นี่อะไร
พ่อแล้วนี้อะไรอ่ะ
ร่องลึกใต้สมุทร
พ่อแล้วนี้อะไร
เนี่ย หนอนท่อยักษ์
หนูไม่เคยเห็นน่ะ
เองไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันอยู่ในน้ำลึกมากเป็น
ตัวยักษ์
ห้าพันกิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยน้ำลึก อืมน้ำลึกมากถึงจะอยู่
แล้วตาตรงไหนอ่ะ
เป็น
อยู่ในก้นสมุทร มันไม่น้อยคนที่จะได้เห็นในคนลงไปก็ต้องใช้เรือดำน้ำลงไป
พ่อแล้วทำไม
มันเป็นร่องลึกใต้สมุทร
พ่อแล้วเห็นตามันไหมอ่ะ
มันมีตาเพราะมันอยู่ในที่มืดไอ้ตรงนี้มันลึกมากจนแสงอาทิตย์ส่องไม่ถึงอ่ะ มันสัตว์ที่อยู่ในนี้มันต้องปรับตัวอ่า อันนี้ปลาประหลาดนะปลานี่ปลาตกเบ็ดเรืองแสงปลารูจอนะ เพราะมันน้ำมันลึก
นะแล้วอันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ลึก น้ำลึกแล้วก็เย็นมาก
นี่ปลาอะไรที่จริงอ่ะ
หมึกแวมไพร์
อันเนี้ย
อยู่ต้องปรับตัว
นี่ปลาอะไรอ่ะ
ปลาขวานปลาขวาน ดำดิ่งลงไปใต้แปซิฟิกหนาว
แล้วทำไมทำเป็นแบบเนี้ย
น้ำลึกนี่อะไร มหาสมุทรธารน้ำแข็ง พวกพวกมหาสมุทรอาร์กติกหนาวเย็นหนาวเย็นมาก
นี่อะไรอ่ะ
นี่ปลาโลมา ใช่ไหมโลมานี่วาฬเพชฌฆาต
แล้วพ่อตนายังไง
วาฬเพชฌฆาต
พ่อ พ่อแล้วเว ทำไม มันต้องมาอยู่ประภาคเนี่ย
อืมฮะ
เขาสงสัยว่าวาฬเพชฌฆาตอะทำไมมาอยู่เนี่ยทวีปนี้หรือ
เรื่องมัน
อ๋อมันชอบหนาวเย็น
อืม
ข้างนอกเย็น
มันชอบมันอยู่ในมหาสมุทร
พ่อแล้วทำไมอันนี้
มีน้ำแข็งเย็น
เรื่องนี้ตัวอะไรอ่ะ
แล้ว แล้วทวีปอื่นมันอยู่ได้ไหมคะวาฬเพชฌฆาตเนี่ยค่ะ
มันก็อยู่ได้แต่มันชอบน้ำเย็น
มันชอบอยู่ที่นี่มากกว่า
ที่เย็นเย็น
เออ
นาวานนี่นาวาน
นาวาน
จะมีงาคล้ายงายาวเขาเรียกนาวาน
แล้วแล้วแล้วหมีกินอะไรหมี
พ่อแล้วส่วนมากมันจะอยู่ประเทศอะไรอ่ะ
หืม มหาสมุทรอาร์กติกโอ้ไกลๆนะ ทวีปอาร์กติกหนาว
นี่ปลาอะไรอ่ะปลาอะไร
ตัววอลรัสเนี่ย มันปลานี่หมีขาวมันจะกิน มันจะกินเนี่ยแมวน้ำหมีขาว
นี่ มันเห็นไหมมันอ้าปากเนี่ย
มันจะมาดักกินแมวน้ำอ่ะดูปลานี่ป่าชายเลนนะ
อืม
ป่าชายเลนจะมีอะไรมั่งมีอะไรเนี่ยจระเข้
อยากเคยไปไง
แล้วนี้อะไรอ่ะ
นี่ ที่ไปเห็นน่ะจระเข้น้ำเค็ม มีเสือ
จระเข้น้ำเค็มยังไงคะปากมันยังไงแตก
เสือ
ปากมันจะ
ต่างจากน้ำจืดยังไง
แบนๆปากมันจะเรียว
พ่อ
ปากเออแล้วน้ำ
ๆอืม
พ่อ
จืดจะเป็นไง
น้ำจืดปากมันจะ ทู่ๆ
ใหญ่ๆทูๆ
ใหญ่ๆทู่ๆ
งานที่หนูอินชีงานหนู
เออ
นกเหยี่ยวแดงเรียกเหยี่ยวแดง
ดูอ่ะ ที่หนูดูอินชีกันไหน
เออเออ
นี่
อืม
อืม
อินชี
ที่มันกวนประสาทแม่เห็นไหม
นี่เสือป่า
ที่มันร้องเหมือนเป็ดใช่ไหม
อันนี้เสือป่า
วันเนี้ย
อืม
จ้าจ้า
อันนี้อะไรเสือโคร่ง
หน้าตีมัน
เสือโคร่ง เสือโคร่ง
พ่อรอนี้ตัวอะไรอ่ะ
แต่เสือโคร่งมันอยู่ป่าชายเลนด้วยเหรอ
ในตัวอะไร ตัวอะไร
ไม่เคยเห็นนะเสือโคร่งมันอยู่ป่าชายเลน
มันอยู่ในป่านี่แหละ
อ๋อเสือโคร่งเบงกอลอ๋อเบงกอล
พ่อ
มันตัวอะไรอ่ะ
พ่อแล้วนั่นนี่คือตัวอะไร
ปลาโลนันปลาโลนัน
ปลาโลนันอ่ะ
ปลาโลนิน
อ่ะนี่ปลาอะไร
ปลาโลนัน
ปลาคู่แฝด
อ่ะ
ปลาฉนาก ปลาฉนากอันนี้ปลาโลนัน
อ่ะ อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
แมงดาทะเล
แมงดาทะเล
ปลาซาดีน นี่เป็นป่าชายเลนคือป่าที่อยู่ใกล้ทะเล
นั่นเต่าอะไรอ่ะเต่า
เต่ามันวางไข่
ของใคร
นี่อะไรปูก้ามดาบ
กันดา
บีบีมีกา